อายุ 40 นอนตี 5 ตื่น9โมงครึ่งอยากจะได้วิตามินบำรุงร่างกายบำรุงผิวบำรุงผมแนะนำหน่อย ถ้าสมมุติว่าวงจรการหลับตื่นของเราไม่ได้เป็นไปตามพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกของพี่นอนตี 5ไปแล้วอะค่ะ ร่างกายเราจะไม่ค่อยได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ อาจจะเป็นการหลับที่ไม่ได้หลับลึก อาจจะไม่ค่อยมีคุณภาพ ก็เลยรู้สึกว่าตื่นมาแล้วก็ไม่ค่อยสดชื่น ก็เลยอยากจะได้เป็นตัวของวิตามินบำรุงร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็พี่อาจจะมีปัญหาเรื่องผมเริ่มร่วงง่ายและผิวแห้งแล้วนะคะ อายุ 40 ด้วยนะคะ เบื้องต้นอย่างแรกค่ะ ถ้าเป็นวิตามินบำรุงร่างกายสำหรับคนทำงาน แล้วก็นอนไม่เป็นเวลาเนี่ยอยากจะให้ทานเป็นตัววิตามิน B นะคะ B1 62 ด้วยนะคะพี่แล้วก็แมกนีเซียมนะคะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยให้หลับง่ายหลับสบายมากยิ่งขึ้น มีภาวะตึงเครียดน้อยลงด้วยนะคะ ในกรณีของเรื่องผมร่วงง่ายนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยก็จะเป็นตัว zinc นะคะ บวกไบโอตินด้วยยิ่งดีนะคะเป็นสูตร zinc ไบโอตินนะคะ แล้วก็ถ้าจะเป็นเรื่องบำรุงผิวนะคะ จากการที่ปัญหาเรามีผิวแห้งจากเราเป็นวัยที่กำลังจะเข้าสู่วัยทองด้วยเป็น 40 บวกแล้วด้วยเนาะพี่เนาะแนะนำให้กินตัวดีเน่ฟาวพัทนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมีสมดุลของการรับสารอาหารเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องวัยทองด้วยนะคะ ร่างกายเราอาจจะค่อนข้างรวนนิดนึงก็เลยส่งผลให้เราอ่อนเพลียอ่อนล้าไม่สดชื่นนะคะพี่วิตามิน B zinc บวกไบโอตินนะคะ แล้วก็ดีเน่ฟาวพัทขวดนี้เสริมไปได้เลยนะคะ ของดีเน่ฟาวพัทนะคะ